มาละเสนาอภิการมิปัสกันนะหัสะมันที่ยังเอทะคันนะอัตทะพันทะลาเกนะพันธะมัทุโบสะมันตาปริวาเลทะมาวุมุติทะโกตินังอิติตาทะมหาเสนโนกันนะหเสนังอเปสะยิปานินานตะละมาหจจะสลังกัตวานะเพราวังยะถาปวุสโกเมโคทนยันโตตวิชุโกตทาโสปจุทาวติสังกุโต อาสยางวาเสตันจาัพังอภิญยายะววากิตวานะจาก,กุมาตตัวมันตยิสถาสาวะเกตสาระเนระเตมาระเสนาวิกันตาเตวิชนาถา,าพิโคโเตจะอันตับปมามะกะลงสุดวาพุทธศาส,าสานางวีตะลาเคหิปกามุงในสังโรมปีอิทธยุงสเปวิชิตะสังฆามาพระยาตีตายตส,สิโนโมทันติธาภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติวตุลจุลชัยยะ ปะลกอนะโมเมพุทธเตชะสารัตนะรรยะธรรมิกาเตชะปัสสิติปสีเทวานารายะปะละเมสุลาสิทธิพมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมพีละกาสะมุทาภูตงคังคาจะสะพัมมะชยะปัสิทธิพระวันตุเตชยะชยะธรณิธานิวทนทิปุทนทีนาทีนาทีชยยะชยะคะคนละตนละนิจัยนิลายชัยเสียนะเมรุราชาผลนะละชีชยยะชยะ ัมพีละโทมงพีนาเค็นทนาคีปีสาจพุตะกาลีชยชยะทุนนิมิตาโลคีชยะชยะสิงคีสุธาธนะมุขาชยชยะวุณนะมุขตาตาชยะชยจำปาทีนาคบุลคันทกชยะชยะคัจชนนะตุลงสุกะละพุชงตีหะพยาคธีปาชยะชยะวรุณนะมุขะยาตาชิตาชิตาเถนาลี โอนะสุธินาดีชยะชยะสุขาสุขาชีวีชยะชยะธานีทะเลธาตุจายาชยะชยะธานีฐานวิงธาชยะชยะมังกราลัญญาเพราะเกชยะชยยะวุลนายัเกชยะชยะรักเัเสตุลาภุชเตชาชยะชยยะพเมนทัคนาชยะชยะราชาพิราชชายชยยะชยะปัทวิงทพังชยะชยยะอรหันตาปเจกขพุทธสาวังชยะชยะมะเหสุโลฮโลฮลินเทวาชยะชยะพมาสุลโคชยะชยะ นาคาวิรุณหาโกวิรุณวิรูประโขดันทิมาลาวิ <c oughs> อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโลวะลุโนปิจะอะคิวายโยจะปาชุนโหกุม,มาโลทัตตะรัตทโกอัฏฐาละทะมหาเทวาสิทิตาปะสะอาทโยอิจิโนสาวกาสัภาชยะลาโมพระวันตุเตชยะธรมโมจะทัมมทงโคจะ ทัสะปาโลจะชัยะกังเอเตนะชัยะเตเชนะชัยะสติพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยะมังคลังชายโยปิพุทธตาติลิมมตอยังมรัสตาปปาปิมตโตปลาชโยโกลตยามุริมันเถปมุริตาชัยยะตาธาสภามะขณาเมหิตโนชัยโยปิพุทธตาติลิมมตอยังมรัสตาปปาปิมตโตปลาชโยโกลตยามุริมันเถปมุริตาชัยยะตาธาอินทะขณาเมหิตโนชายโยปิพุทธตาติลิมมตอยังมรัสตาปปาปิมตโต ปราชโยกุลยามผูธิมันเทปโมทิตาเฉยตถาเทวขณะมหิติโนชโยปิพุทธาลิลิมัตโตยังมาราสาจะปะปิมัตโตปราชโยกุลยามผูธิมันเทปโมทิตาเฉยตถาสุปันนาขณะมหิติโนชโยปิพุทธาลิลิมัตโตยังมาราสาจะปะปิมัตโตปราชโยกุลยามผูธิมันเทปโมทิตาเฉยตถานะครขณะมหิติโนชโยปิพุทธาลิลิมัตโตยังมาราสาจะปะปิมัตโตปราชโยกุลยามผูธิมันเทปโมทิตาเฉยตถาสะพัมมะขณะมหิติโนเทยันโตโพริยาโูเรตระยานังนันทวัโน เอวังตะวังวิทยโยหีจักรสุใยมังคเลเปลาชิตตปัลังเจติเลปทวิโปคะเลอวิเศเกะพะพุทธานนะคะครับปโตปโมทติตุนักตังตุมังคลังตุปภาตังสุหคติตังสุขโนตุมมตุโตจตุิธรรมังมะมตยสุปัทสกีนางกายะกรรมังวัจกรรมังปะทสกินังปะทสกินังมโนกรรมังเปนทิเตปะทสกินางปทสกินางนิกาตะวานะละพันตะเตปะทสกินีเตอัฏฐะลัตถะทุวิตาวิรุณหาพุทธะตัณณีโลคาทุวิตาโหงษะ สหสเปหิยาติพิสุนันตุคนโตเยเทวะอจมิงธานเนี่ที่คตาทีขายุกาสถาหุนตตสุกิตาหตุนตตสัพพะธาลักขันตุสัพพัสตนานังลักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐานาเตสังทะเพปูลเรนตุมโนระฐายุตตา,าเาเรบะวัตตันตุวัตสังวัตสาวะลากาโลคาจุปัฏทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพะธากายาสุขงังจิตตะสุขังอรหันตุยถา,าลหัง ่ปนตรวจธรรมะนิยามะตุตังเอวาเมตุตังเอกังธรรมอย่างพระขวาสาวาทีอย่างวิหารติเชตวะนีานากะปินทิอัจอาละเมตตะละโขพระขวาวิภูนเมติภิกขะโวติพระทันเตติเตภิกขุพระขวาโตปัจจจโสสงพระขวาเอตตะทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานางอนุปาทาวาตาคตานาง ทิตาวะตถาทุธรรมะทิตาตาธรรมานิยามตาตเปสังขาราอนิจจาติตังตถาคตตัพิสามพุทธจิอภิสามีเติอภิสามพุทธจตวาพิสามเีตวะจิตติติเตติปัญญาเปติปัญธาเปติวิวาลติวิปัจจิอตตานิกรลติตเปสังขาราอนิจจติอุปาทาวาพิฆเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะ สาธาตุธรรมะทิทตตาธรรมะนิยามตาสเปตังคาลาท,ท tai, i, ุกขาติตังตถาคตโตอภิธรรมพุทธิอภิธรรมเมติอภิธรรมพุทธิตวาอภิสเมตวาวะจิกขติเทเทติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวาลติวิภาชติอุตานีกโลติสเปตังคาลาทุกขาติบาทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตาถาคตานังติตาวาสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยามตาสเปธรรมานตาติตังตถาคโต อะพิถามพุทธิตวาพิตะเมติอภิถามพุทธิตวาอภพิตะเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวาลติวิภาชติอุตานีกโลนติตะเปธรรมานาตตาติอิท้ามาโวจะภะคะวาอัตมะนาเตภิกขุภะคะวะโตภาติตังอภินานทุนติ ผลตรวพัทเทกัลตตะคาถาตีต่างนานาว่าคาเมื่อยะนับปติกังเขานะคะต่างบุคคลไม่ควรตามคิดถึงถึงที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพระวงค์ถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตีตามปะฏีนันต่างปัตัญจานะคะต่างถิ่นเบ็ดสละไปแล้วถิ่เบนาคุก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยทรมังตถทะตถะวิปัสสติอัถังหิรังอัถังกุบังต่างวิชามนุภข์ุวระเยผู้ใดเห็นธรรมเกิดขึ้นพรหน้าในที่นั้นนั้นยังแจ่มแจ้ง ไม่งเงียบงันถอนแขงเขาควรท่องปูในการช่่นันไว้อันเชวะกิจจะมาตะปางโกธัญญามะละนางทุเวความเพีข้มงิตที่ต้องทำวันนี้ใคระรู้ความตายเมพรุ่งนี้นะหิโนสังฆลันเตนะมะหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการปฏิเยธต่อมัจจุนาจึงมีเสนามาก็ไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงาโหรัตะมะ ตันทิตังตังเวพัาเทกะรัตโตติทันโตอจิคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกก่าวเรียกผู้มีความเพียงอยู่เช่นนั้นไม่ใช่การท้งางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่ไม่เพียงนาัตเดียวก็น่าชมรออวจธรรมะสังเวคะปจเจก,กะเวทนะสัพเพสังขาราอนิจจาสังการคือร่างกายใจิตใจและโลกฐานาทรรมฐานั้หมดทั้งที่มันไม่เที่ยงก็ขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาร่ังกายคือร่างกายจิตใจและรลูกทานนานาทั้งหมดทั้งที่ไม่เป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรมานัตาสิ่งทั้งหลายทั้งบนนั้นเป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั Kalau, ้งที่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราวาตถวัตของเราทุกวันชีวิตทต่งชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวันมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอาวาสังมายามลิตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะ ภริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรชีวิตังเมีนิยต่ังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงวะและนางเมนิยต่ังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตะควรที่จะทางเวทอยังกายโยอันเดังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานเปตาวิญญาโยหันปัตจจกวิญญาจุดทวันเขาทิ้งไปแล้วอาทิตเติจะนอนทับปัสวินเพ่งแผ่นดินกะลิงขลังอีวะมาดูดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นี้ละถังหาประโยชน์มิได้อน,นิจจาวัตสงังขาราขังสารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาถวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเติมไปเป็นธรรมดาอุปจทิตวานิลุชนติถันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตะถังอุปสมุสขโขความเข้าไปสงบระงับสังขาทั้งหลายเป็นทุกข์อย่างยิ่งถัเาเปตตาตมารันติจะแต่ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มารินโุจมะมลิดทะเลที่ตายแล้วและกำลงกังจะตายถัาเถวะหังมณิษามิแล้วก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัทท네ี kita, er ่มีธาตุทางระโยงความลงถ่ายในความถ่ายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยอดสวดเมตตายังเกิดจียังเกิดจีกุศลังกำมังสะเพยทิพเตธิกาตังปุญญังโนอนุโมทันตุทุนันตุผลโตเยเทวะัตมินทาเนียธิคาตาอีคายุกาสะทาหนตุทุกิตาหนตุทุกขะปมุันตุมาตาปิตาตุกิตาหนตุทุกขะปมุันตุสะเพยยาติกาสุกิตาหนตุทุกขะปมุันตุสะเพยยาติกาสุกิตาหนตุ ทุกข์ภมุจันตุสัพเพปิาสัพเยะขาสัพเพปิารุขิตาวุุทุกขมุันตุสัเพยาจารยุปัจายาสุขิตาุณทุกข์ภมุจันตุสัพเพนัคขตาสุขิตาุุทุกขภามุนตุสัพเพเทวาสุขิตาุุทุกขมุนตุสัพเพสามตินังกมิจันตุโวหมดิดบูชาหลวงปูทวดน้ำมูทีสตโตะม่ยาติภูวาน้ำมูทีสโตขะม่ยติภูวาน้ำมูทสโตณะไม่ยติภูวา ปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหาระวาสีทนนุเปะเลโพธิะเลตยินตยินตาธรรมะธานนะพระวันโตปูชิตาสดถิงกัโลนเตถาวิหาระมันทะเลเทลาจามัจจานะวากาจะพิกะวสาลาวิกาทานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสราสปานะปูตาสุขิตาพระวันตุเตชาลาผูชาเยปิจะอันทะสามพระวา สังเสริชาตาอัตโวปปาติกานิยานิการธรรมะวลังปฏิจเตสเพปิทุกัตตะจรนตุสังขยังธาตุจีรังตะตังธรรมโมธรรมะธาราจจปุขลาสังโกโหตุสัมมัโควะอัตถายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธรมโมสเพปิธรรมะจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะธรรมเม อะริยะปะเวทิเตปะสันนาโหนตุสเปปิบาณิโนพุทธะาสาสเนสัมมาทารังเวชันตโตกาเลเทวปะวัตตุพุทธิภาวายะสะตานางสัมพิทังเนตุเมธะนิงมาตาปิตาจะอัตตะชังนิจังรักขันติพุทธังเอวังธรรมีณราชานโนประชังรักขันตุัพพะ,ะ,ะ,ะทาเอวตาอุโยชนะคาถาทุกับปตาจจนิุกขาพยาปตตาจจนิพยาโทกับปตาจจนิโทกา โหตุสเปปิปานิโนยะตาวตาจามเหหิสัมภะตังปุญญะสัมปะทานตะเปเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิติยาทานังนะทันตุทัฏฐายะถีลังรักขันตุสัพพะถาภาวนาพิรตาโหตุขจันตุเทวตาคตาตุมังคะระคขตาโหตุสัพพังตุมังคะลังรักขันตุตะปฏิวตาสัพพะพุทธานุภาเวินาตุติโหตุนิลานตะลังโหตุสัพพังตุมังคะลังรักขันตุตะปฏิวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะตุติโหตุนิลานตะลังโหตุตะพังตุมังคะลัง ังขานตุาปฏวตาะังการุภาเวนะสติมตนี้ันตะลัสเพพุทธาพรัตาปเจกานายจะยังพลังอนันตานายจตเชนะละขังมันธรมนี้ธรรมปตสสเพพุทธาพรัตาปเจกานายจะยังพลังอานันตานายจตเชนละละขังมันธรรนี้ธรรปตสสัพเพพุทธาพรัพตาปเจกานายจะยังพลังอนันตานายจตเชนะละขังมันธรรมนี้ธรรตสเพพุทธาภรัตา ปจเจกานจะยังม่ลังลานตนาจตเจชนะละขังมันธามีถับปโสตะเพภุตตาปละปัตาปจเจกันใจะยังไมลังลานตนาจตเจชนะละขังมันธามิถับปัทโสตะเวภุตตาปะละปตาปจเจกันใจะยังมลังลานตนาจตเจชนะละขังมันธรมิับปโสตะเวพุตตาปะละปัตาปจเจกันในจะยังไม่ลังลานตนาจตเจชนะละขังมันธามีถับปัทโสตะเวภุตตาปะละปตาปจเจกันใจะยังไม่ลังลานตนาจตเจชนะละขังมันธามีถัปโธด้วยอำนาจแห่บุคคลนี้พระเจ้าได้ส่วนสดงยา พระพุทธมนต์นี้รัพเจ้าขอน้อมก้าบุรถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็พระนางเจ้าลุกิจพระบรมชนนาจริงหน้าพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพุทธดชสวรรณคารายตอนนี้ทรงให้บุตรกุศลจงเว็นสำราดุจมงคลก่พระเจ้าให้การะลาปลอดภัยแก่คุกตกโรคภัยนารายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้คืยจดีมั่งคงเป็นธรรมาที่บัพธรรคำว่าไม่มีอ่อนยากจนขอญาต้มีแก่พระเจ้าขอให้พระเจ้ามีธรรมาริมจิทั้งมั่นในพระธรรมคำสอนให้องค์สมเด็จพระธรรมาราดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานีทั้งก่อ ผู้ได้นุโมทนาแต่ทุกการในบุญกุศลนี้โปรดปฏิบัติพรน้อมส่งอินุโมทิมงคลไปสู่วัตถุมงคลและวิญญาณสังข์สีทงไฟไทยและไฟลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่นำเป็นวุฒิและจัดทั้งขึ้นในเป็นรูปธุรมอนุภาพหรวออนุภาพเรีในธารนุภาพอนัตติทำนินผลให้เป็นสี่งมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเถิด